นี่ครับจะได้แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวจะสอนวิธีทำนะครับ ชัดๆแจ่มๆแบบนี้เลย ขยายได้ด้วยนี่ครับผม โอเคครับ มื้อนี้ก็ สิว่าสอนวิธีเฮ็ดสโคปครับผม นี่ครับสโคป ตัวนี้ครับผม มองหลังครับผม ง่ายๆนะครับ ด้วยงบ กล่องประเจมครับพี่น้อง โดยงบประมาณ0 บาทครับผมตัวนี้ครับนี่ครับ เป็นกล้องมองทางหลังครับผม ที่เสียบเข้ากับ ตัวกล้องนี้ได้เลยครับผม นี่ ง่ายๆครับพี่น้อง ใช้งานได้จริงครับผม สำหรับ ผู้ใดที่อยากเฮ็ดไว้ใช้เองครับผมก็ สิมาบอกครับผม จากอุปกรณ์เหลือใช้ครับพี่น้อง งบประมาณ0 บาทครับผม สิเปิดให้เบิ่งครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้เลยได้พี่น้องนี่ครับผม นี่ก็ใจเป็นเคสโทรศัพท์เก่าครับผม มาแปะครับ หลักๆก็สิมีนี่ครับผม ท่อ PVC ครับพี่น้อง หาที่ขนาดที่มันเข้ากับตัวนี้ได้ครับผมตัวท้ายเลนนี่นะครับผม นี่ครับ แล้วก็ ตัดนะครับผมของผมนี่ตัดอยู่นี่ที่ประมาณ9 เส้นครับพี่น้อง นี่ครับ ของผมนี่ตัดอยู่ที่ประมาณ9 เส้นครับผม นี่ ตัด9 เส้นครับผมแล้วก็ผ่าครับ ผ่าได้พี่น้อง ผ่าครับแล้วก็เอาไฟลนครับผม ให้มัน ไว้ใส่ที่ เคสโทรศัพท์ได้ครับผมเอามาแปะไว้ครับพี่น้อง นี่ครับ เอามาแปะไว้ครับนี่กล่องเราก็สิ ไปจังสีนะพี่น้องนี่ครับผม นี่ พอ จับได้องศาครับเอากาวร่อนหยอดเลยครับผม ก็สิได้ประมาณนี้ครับ ง่ายๆครับผมเฮ็ดเองได้ครับผมพี่น้อง ส่วนระยะสายตาครับ เราก็เลื่อนเข้าเลื่อนออกครับผมตัวนี้มันฟิตพอดีครับผม ผมใช้ท่อ ตัวนี้กล้อง เป็น Discovery ครับผม ตัวนี้นะครับ ท่ออยู่ประมาณนี้ครับผม นี่เลยครับผม ประมาณนิ้วครึ่งครับผม นิ้วกว่าครับ 2 นิ้วครับพี่น้อง นี่ครับ มันพอดีครับผม มันเลื่อนเข้าเลื่อนออกฟิตพอดีครับผม บ่ต้องมาหาตัวรัดครับผม มันเข้าได้พอดีครับผม ตัวนี้กล้อง Discovery ครับ VTR ครับผม 40 เท่าไหร่พี่น้อง ลืมแล้วครับผม นี่ ตัวนี้มันบังอยู่ครับผม 4 ถึง 16 เท่าครับผมพี่น้อง นี่ครับ ได้ประมาณนี้เลยครับผม ลองไปเฮ็ดนำเบิ่งครับผม เอาไว้ใช้งบประมาณ 0 บาทครับผม จากของเหลือใช้ บ่เสียตังค์ดอกพี่น้อง เสียก็ซื้อกาว กาวร้อนครับผม มาหยอดนะครับ ก็สิได้ประมาณนี้นะครับผม ลองไปเฮ็ดเล่นๆกันครับผม นี่ ใส่กล้อง ใส่ท่อ PVC ครับผม ตอนนั้นใส่เลนส์ทางข้างๆนี่ก็มีครับผม แต่ว่ามันบ่ค่อยชัดครับผม ก็เลยใส่ตัวนี้ครับผม ส่วนระยะตัวกล้องเราก็สิเลื่อนไปข้างหน้าจักหน่อยพี่น้อง เพราะว่ามันเล็งลำบากครับผม ระยะนี้ครับผม แต่ว่ามันได้ภาพที่คมชัดครับผม แล้ววิดีโอที่ชัดเจนครับผมพี่น้อง โอเคครับผม ส่ำนี้ครับผม มื้อนี้ แล้วเจอกันใหม่ครับผม เอาไปเฮ็ดลองเบิ่งครับ